สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของรถ Hyundai H วัน นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัวรุ่นปัจจุบันนะครับผมเป็นล้อติดรถแท้เลยของเขานะครับตัวนี้นะครับลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายก้านเยอะนะครับแล้วก็แซมด้วยก้านเล็กๆมันก็จะดูหรูหรานะครับดู luxury นะครับอีกแนวหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ติดอยู่กับยางฮันคุกนะครับเป็นตัวแวนซ่านะครับผมเป็นตัวแวนซ่านะนะครับสเปคเดิมของเขาเลยจะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ R ก็คือราวนะครับหรือเส้นรอบวงนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะเดี๋ยวเรามาดูยางก่อน นะครับยางตัวนี้เป็นยางป้ายแดง เห็นไหมครับผมเทิร์นมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับฮันคุกนะครับอ่ายางของเขาเนี่ยจะเป็นตุ่ม นะครับผมจะไม่ใช่ครีบยางเหมือนมิชลินนะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตุ่มยางเห็นไหมครับอ่าพวกนี้คือยางป้ายแดงใหม่ๆเดิมแท้เดี๋ยวมาดูหลังล้อนะครับหลังล้อนะครับหลักๆเลยนะครับก็ให้ดูสเปคนะครับฮุนไดเป็นรถ หกรูนะครับสเปคหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับอ่าแล้วก็ออฟเซ็ตบวกห้าสิบหกนะครับอ่านะอ่าหลักๆคือดูตรงนี้นะครับ ล้อของฮุนไดนะครับไม่มีปั๊มนะครับตาฮุนไดมากับล้อนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับอย่างที่ผมบอกล้อบางล้อต้องยกเว้นนะครับแต่อันนี้ผมรับประกันล้อแท้ทุกวัน นะครับผมตัวนี้เป็นล้อแท้ของเขา นะครับอ่า ตัวนี้นะครับเป็นขนาดหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดงั้นแสดงว่าใส่ได้กับรถฮุนไดทุกคันเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าจะไปใส่กับรถรุ่นอื่นเนี่ย ก็ต้องดูตรงกลางนะครับพิจารณาดุลกลางนะครับว่ามันรับกันได้ไหม นะครับลูกค้าจำนวนไม่น้อยนะครับที่นำล้อ โตโยต้าหรือ Ford นะครับที่เป็นขอบสิบเจ็ดก็ดีสิบแปดก็ดีมาใส่ฮุนไดเพราะว่าตรงเนี้ย มันเท่ากันนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยใหญ่กว่าฮุนไดมันเลยใส่ได้ นะครับแต่อาการสั่นตอนขับรถใช้งานขับขี่อะไรเนี่ยอาจจะมีบ้าง นะครับแต่มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่ามันก็ได้ขอบใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้ากว้างขึ้นลูกค้าหลายท่านก็มองว่าเออมันช่วยเกาะถนนนะครับประคองรถแต่มันก็แลกมาด้วยอัตราการสิ้นเปลืองนะครับโดยประมาณก็บวกลบกันไปนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะ อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ